เออ
มันไม่ยัน
ของเราไม่ติดเดียว
เอาไฟฉายมา
แม่หยิบขึ้นมาดิ
หัวอยู่ไหน นี่ หัว หัว
ไม่ หัว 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 หัว
นี่ หัวอยู่ฝั่งนี้ มันหลบ มันหลบอยู่ข้างในไง หลบอยู่ตรง
จับถึงลงมาเลยบ่ได้
มันได้อยู่ แต่ว่ามันสิกัด
มันอย่างนี้
หัวมัน
หัวมันใช่ไหม นี่ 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 มันล็อกคอหัวอยู่เนี่ย
อันนี้ไว้จับโดยเฉพาะเลยเด้นี่เนาะ
มันหลบหัวมัน
เชือกไง
ดูเชือกเราที่ไหนพี่วิน ดูที่ขาด
ก็ต้องรุ่นนู้นเลยเชือก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมแหย่ฝั่งนี้ให้หัวมันออกมาเลย
เดี๋ยวก่อน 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 นะ ยังไม่
อย่าเพิ่งแหย่ ฮัลโหล ยางอยู่มันตัวใหญ่อยู่ข้างบนว่ะ
เต็มกระสอบพอดีเลย
เออ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แม่นบ่ ตรงนี้ใส่มันได้นิดเดียว
เออ เนี่ยช่วงหางมันตรงเนี้ย
เฮ้ย มา
หัวมันซุกอยู่ไหนอะ
หัวมันซุก
นี่ นี่ อยู่ข้างบนนี่ นี่ นี่ ข้างบนเนี่ย
นี่ นี่ หัวมันอยู่ฝั่งนี้
หัวในรางครับ ข้างบนเนี่ย
เออ นี่แหละ หัวมันอยู่นั่นน่ะ
ให้มันออกก่อนสิ ให้มันออกก่อน
มันยังหลบหัวมันอยู่เลย
มุดเข้ารางไปแล้ว รางข้างบนมีราง
เออ เดี๋ยวมาถ่ายให้มันเดินมาทางกัน
เข้าจะเข้าซอกนั่นน่ะ
เออ ในจังหวะได้เลย
ทางเดียว ทางเดียว
ผมบอกว่า
ไม้ยาวเลยเนี่ย
แล้ว
มันมาได้ยังไงวะ
ก็นี่แล้ว
นี่หัวมันอยู่นี่
นี่แล้ว ตาเนาะ
มีไม้ยาวไหม มีไม้ยาวไหมเนี่ย
นี่มันหลังตรงมันไปน้อยๆ เนี่ย
ฮะ
ลงดึงหางแม่งลงมาเลย
ดึงหางขวดเลย
หางเดียว ดึงหาง
เดี๋ยวไม่ค่อยตัดหรอก
ต้องดึงหางอย่างเดียว
ไม้ไม่มี ดึง นี่ไง
ดึงหาง ดึงหางได้ป่ะ
เอาได้
จับมาดึงหางมาเลย ไม่โผล่หัวมาให้เห็นแล้ว
เอาแยงมาเลย
มันหัวมันไปข้างนู้น มา มา เชิญครับ เชิญ
เห็นไหม เห็นไหม เอา เอา เออ นี่ นี่ หัวนี่ มันหลบหัวมันอยู่
ตกใจเหมือนกัน คนหลาย เดี๋ยวก็ลงมา เดี๋ยวก็ลงมา เดี๋ยวก็ลงมา
พูด หัวมันอยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ
นี่มานี่แล้ว
นี่ นี่ นี่
โน่นเลยนะ แป๊บเลย
มันออกไม่ได้
เออนั่นแหละ
เรียบร้อย
แย่นี่มันหน่อย
อย่าเพิ่ง
หน่อยเดียวเองปากมันแค่ปาก
เอาเข้าไปลำคอมันน่ะ เอาเข้าลำคอเลย
ขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ยอม
หนูหนู
ลงมาจ้าหนูเว้ย
ดูมันเก็บมาถือไฟมันเก็บสีได้หมด
ของไว้
เห็นไหมไม่เห็น
เลย
เก็บสีเลย
ไปทับไว้เนี่ยให้มันลงมาก่อนมันกลัว มันรู้เลยงู
เอาไฟลงไปข้างล่าง
มีกล่องมันยังกินอะไร
อย่าเอาปอกบนด้วยไปลงปอกบนนู้น
เออนั่นแหละต้องกระตุกฝั่งนี้กระตุกฝั่งนี้เลยเออนั่นแหละให้มัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไฟพยายามอย่าฉายหน้า
มันไม่ไป
ไฟอย่าเข้าตาไฟอย่าเข้าตามาไฟอย่าเข้าตามา
แล้วไปดูดูก็
แต่ฝั่งนี้น่าจะได้
อย่า
ไปฝั่งนู้นบ้าง
อย่าอีกอย่าอีกอย่าอีก
พยายามอย่าเข้าหน้ามัน
เดี๋ยว เดี๋ยวฝั่งนี้
ครับ
ออกมาแล้ว โอ้
แม่งยาว
อยู่วะน่ะอยู่
โอ้ใหญ่ขนาดนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวปล่อยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยเดียว
ดูนี่
โอ้โหดึงไม่จะลงเลย
นั่นแหละ
สุดเลยตัวนี้
ได้ตรงนู้นหน่อย
ตรงนี้ตรงวัดเลยตามเม็ด
มี4-5 เมตรเนี่ยอย่างน้อย
เอาหางเอาหางกลับไปเอาหางกลับไปก่อน
โอ้วิ่งแล้ว
นี่เลยว่ะ
เดี๋ยว
ไม่เหมือนที่เราจับอยู่ซอยเอ้ยไม่เหมือน
นั่นเล็กกว่าเล็กกว่าอันนี้มันใหญ่สุดเลยใหญ่
ผมเจ้าก็เล็กกว่านี้
ใหญ่โอ้ใหญ่ปุ๊บเลย
มันต้องหัวก่อนเดี๋ยวนี้
แต่มันกัดดิ
ไม่เคยเห็นใหญ่กว่านี้เท่านี้
กัดบ่อยดิ
ใหญ่เท่านี้เลย
ขนาดเชือกเขาต้อง
ไม่กินเลย
โอ้ส่งให้หนูด้วยนะ พี่ไม่หรอกพี่ต้องดู
ส่งเข้าไลน์เลย
ระวังระวังมือ
หลบเลยครับ เดี๋ยวออกไม่ได้หาทางออกก่อน
ให้มาหน่อย
ถอยถอย
ลวกมาแล้วลวกมาแล้ว
นั่นรัดกระดูกแตกเลยนะ
ไม่กินเลย
ปล่อยพี่ลมปล่อย
พี่กินปาก
รัดมือกระดูกแตกนี่นะ
ช่วยเขาดึงได้ไหมครับ มีใครช่วย
ระวังระวัง
โต๊ะพี่ลงอ่ะ
ออกได้ใช่ไหม ออกได้เปล่า
รัดแขนเขา
มือมันจับไปช่วยไปช่วยเขา
ช่วยดึงแขน ช่วยดึงหางหน่อย
ใครดึงหาง
มันรักแขนข้างนั้น
ช่วยดีครับอยู่ใกล้ๆช่วยดี
บางนี้เนี่ยออกนี้เออ
พี่เอาแขนออก
พี่เอาแขนออกเนี่ยมัน
เอาหางงูตวัด
เอาหางงูตวัดไปเนี่ย
เอาหางงู
หูกลับ
นี่ไปหางงูไปนี่
เกลียวน่ะ
เออคลายเกลียวหางงูคลายเกลียว
เอาไปคลาย
นี่แหละคนได้ก็
ปาดตัวบนลงเลย
จมูกแตกนะ
เลยนะ
เกลียวน่ะ
ให้มันออมตัวได้เรียบร้อย
โอ้โห
ต้องรอดไปทางโน้น
ต้องรอดต้องรอด
จับหัวตรงนั้น
เดี๋ยวนะขึ้นไปข้างบน
ต้องเอาตัวมันคืนกลับไปอีก
กินได้เลย
ได้ไหม
จับหัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่จับตรงนี้พี่จับจับไว้
เอาสิจับอยู่เนี่ย
หักไปเลย
จับไฟ
มันจับเนี่ยอีกคนนึง
ดึงหางดึงหางให้ตรงไป
จับปากหัวมันอยู่
มันใหญ่มาก
ไงกำลัง
โอ้ยตัวใหญ่อยู่
ลูกงู
หัวลงอะไร
มันกินได้
เลี้ยงไว้ให้หมดเลย
มันล็อกไว้แล้ว
ไอตัวที่เพชรเลี้ยงที่บ้านไงเมื่อก่อน
ลูดลูดหัวได้เลย
จบเลย
หนูหลบลุกไปหลบเลยเขาจะออกทางนี้หลบเลยเชิญเลยครับ
เอาครับหน้าบ้านเลยครับหน้าบ้านเลย
ถนนเลยครับ
แล้วกระสอบไหนใส่เนี่ย
ไลฟ์สดเลย
เขาหามาให้รัวเปล่า
โอ้กระสอบนี้ไม่ชัวร์